สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Jazz จี เค นะครับ ติดตั้งนะครับชุดชาร์จนะครับ Type C นะครับ ตัวนี้จะเป็น part แท้ของ Honda นะครับ ติดตั้งเข้าไปในรถแจ๊สนะครับ มี Type C ให้ สอง ช่องนะครับ มีฝาปิดให้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการชาร์จนะครับ เดี๋ยวปลดล็อกหน้าจอก่อนนะครับปลดล็อกหน้าจอนี่นะครับ แบตเหลือ เจ็ดสิบเจ็ด เดี๋ยวเสียบเข้าไปนะครับ อ่านี่นะครับ เชื่อมต่อการชาร์จด่วนแล้วนะครับอ่าตัวนี้เป็น Type C แบบชาร์จด่วนนะครับ part แท้ Honda นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันข้างหน้านะครับ เมื่อเวลาเราเปิดนะครับ ไฟหน้านะครับ ก็จะมีตอนกลางคืนนะครับ จะมีแสงแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะโฟกัสอีกทีหนึ่งโฟกัสนะครับ โฟกัสเข้าไป dim แสงให้มืดๆหน่อยอ่านี่ครับ เห็นไหมครับ ตอนกลางคืนเราก็ไม่ต้องงมนะครับ สามารถเสียบได้เลยนะครับ งานติดตั้งรูปแบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้ วันนี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ